ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ มาพบกับสินค้าตัวใหม่จาก Deerma นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเป่ารองเท้า Shoe Dryer นะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าราคาไม่แพง สั่งซื้อมาจาก Lazada นะครับ เพื่อที่จะมาใช้เอง แล้วก็ถือโอกาสมารีวิวไว้เป็นคลิปไว้ให้ชมด้วยเผื่อใครกำลังมองหาอยู่ ผมตั้งใจเลือกรุ่นที่คิดว่าใช้งานได้ดี ผมตัดสินใจเลือก Deerma เพราะว่าเห็นการออกแบบค่อนข้างดี แล้วก็กระแสตอบรับค่อนข้างโอเค เคยใช้เตารีดมาถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นี่เป็นลักษณะการใช้งาน มันเป็นเครื่องเป่านั่นเองนะครับ เป่าลมร้อนออกมา ปกติแล้วถ้ามีแดดก็น่าจะไม่เป็นไร แต่ก็ระวังรองเท้าสีซีดนะครับ ตัวสินค้าถือว่าไม่ใหญ่มากครับ เล็กๆกลางๆนะครับ มาพร้อมกับตัวแขน2แขน ผมไม่แน่ใจว่าแขนตัวเนี้ยมันยืดได้แค่ไหนนะครับ เราสามารถยืดแขนได้แบบนี้ สามารถยืดได้เหมือนลักษณะเหมือนท่อน้ำทิ้งนะครับ ตัวนี้นะ คล้ายๆท่อน้ำทิ้งเลย ก็สามารถดึงยืดออกมาได้ เป่ารองเท้าได้ หลายรูปแบบนะครับ มองว่าสามารถเป่าแนวนอนก็ได้ แต่เขาบอกว่าต้องเอียงไว้แบบนี้แล้วเป่าใส่รองเท้านะครับ ถือว่าเป็นการออกแบบที่ธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ มันคือเครื่องเป่าลมร้อนนั่นเอง คล้ายๆไดร์เป่าผมดีกว่า ประมาณนั้นเนี่ยครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ ตัวสินค้าน้ำหนักไม่มากนะครับ ด้านหน้าเขียนว่า Deerma แล้วก็เป็นภาษาจีนนะครับ ที่ผมสั่งมาเห็นเขาเขียนว่าเป็นภาษาอังกฤษ แต่ร้านเนี่ยที่ผมซื้อมาเนี่ยเป็นภาษาจีน นี่คือส่วนประกอบเป็นภาษาจีน ด้านนี้เป็นภาษาจีน ด้านนี้ก็ภาษาจีน การใช้งานเอียงแล้วก็เป่าเนี่ยครับ เอียงได้หลายรูปแบบ เขาก็เหมือนกับว่าเอาไว้ตรงบันไดแล้วเป่าลงมาข้างล่างนะครับ เป่าใส่รองเท้าสองข้างแบบนี้ ถือว่าวัสดุสวยครับ แต่ติดตรงที่เป็นภาษาจีนนี่แหละ ด้านข้างเป็นที่ดูดลมเข้า ดูดลมเข้าสองฝั่ง ด้านล่างก็เข้าใจว่าเป็นที่ดูดลมเข้าเหมือนกันนะครับ มีหมุดกันลื่นด้วยนุ่มๆ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้เขียนสเปค กินไฟ 235 วัตต์ 220 โวลต์ ด้านบนก็เป็นแค่สายเป่าลมออกมาเท่านั้น ส่วนด้านหลังก็เป็นแค่ขาสายไฟให้มายาว 1.8 เมตรนะครับ แล้วก็ปลั๊กไฟจะเป็นปลั๊กแบน ดูธรรมดามาก น่าจะ 3 ขาก็น่าจะดีกว่านี้หน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ โอเคใช้ได้ การทำงานของเครื่องนี้ก็คือเป่าลมร้อนออกมาฝั่งทางนี้ เพื่อที่จะให้ไปโดนรองเท้าแล้วก็แห้งนั่นเองนะครับ ผมจะวางเครื่องวัดไฟไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดต้องการดูกำลังวัตต์ของแต่ละโหมดก็ดูตัวหนังสือสีเหลืองตัวนี้นะครับ ผมจะเริ่มเปิดเครื่อง เลือกโหมดครับ โหมดแรกเป็นโหมดมาตรฐานนะครับ แล้วก็ ถัดมาตัวนี้เป็น เป่าหนัง ถัดมาตัวนี้เป็นเป่าลมอ่อนๆนะครับ แล้วก็ถัดมาตัวนี้เป็นอบโอโซน ส่วนตรงนี้เป็นเวลานะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มเลือกโหมดครับ จะมีอยู่ 4 โหมดตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มนี้เป็นปุ่มเวลาก็คือเลือกเวลา 30 นาที 60 นาที 180 120 นะครับ แล้วก็ปุ่มสุดท้ายตรงนี้เป็นปุ่มเริ่มเปิดแล้วก็ปิด กดเปิดกดปิดนะครับ มีปุ่มอยู่เท่านี้ เราเลือกโหมดมาตรฐานครับ แล้วก็เลือกเวลา 30 นาที 60 นาที 120 นาที 180 นาที ก็เปิดครับ เขาก็จะมีลมออกมาด้านหน้า ตรงนี้เป็นลม อุ่นๆนะครับ คล้ายๆเครื่องอบผ้าเลยครับ เสียงก็โอเคไม่ดังเท่าไหร่ แต่ก็ดังกว่าพัดลมตั้งโต๊ะนะ ถือว่า ดังเท่ากับเตาไฟฟ้าทั่วๆไปพัดลมเตาไฟฟ้าครับ ประมาณนั้น ถ้าไว้ระเบียงอะไรพวกนี้ผมว่าก็โอเคนะ ปิดครับ พอเราปิดเนี่ยเขาจะไม่ดับทันทีเหมือนเขาพยายามที่จะเป่าลมให้ผ่านความร้อนออกไปก่อนนะครับ เพื่อให้ในตัวเครื่องเนี่ยเขาเย็นลง สังเกตก็จะมีลมอุ่นๆออกมาด้านหน้า เป็นการไล่ความร้อนออกจากเครื่องอยู่นะครับ ระหว่างนี้ก็กินไฟ 48 วัตต์ครับ โอเค ดับไปแล้ว กำลังไฟเหลือ0ครับ มาเริ่มโหมดถัดมาครับ โหมดเป่าหนัง เป่าหนังด้วย ระยะเวลา 30 นาทีนะครับ กดเริ่ม เป่าหนังก็จะกินไฟ 188 วัตต์ครับ เราสามารถปรับโหมดระหว่างที่เครื่องเปิดอยู่ได้ ตัวนี้เป็นเป่าลมอ่อนๆ ก็จะกินไฟน้อยลงเหลือ 96 วัตต์นะครับ เปลี่ยนเป็นตัวนี้ก็คืออบโอโซน ลมแรงขึ้นมาหน่อยนะครับผมคิดว่าเขาน่าจะมีโอโซนออกมาดับกลิ่นเท้าครับกลิ่นรองเท้านะ กินไฟ 93 วัตต์นะครับ ถัดมาตัวนี้เป็นโหมดมาตรฐานครับ กินไฟ 200 ประมาณ 245 250 วัตต์นะครับ ประมาณนี้ มาตรฐานนี้ก็จะร้อนขึ้นมาหน่อยนะครับ ลองสัมผัสดูก็จะอุ่นๆมากขึ้นมานิดนึง เปลี่ยนโหมดไปได้เรื่อยๆครับ เปลี่ยนเวลาก็ได้เรื่อยๆ ก็จะเป็นการรีเซ็ตแล้วเริ่มนับใหม่นะครับ แล้วถ้าเกิดต้องการหยุดก็กดปุ่มปิด เท่านี้ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันของเขาใช้งานครบแล้วมีฟังก์ชันอยู่เท่านี้นะครับ ผมจะลองเป่าแห้งรองเท้าที่เพิ่งซักมาหมาดๆนะครับ ตอนนี้น้ำยังหยดอยู่เลยอย่างที่เห็น ปล่อยให้น้ำหยดสนิทนะครับ จริงๆก็ยังเหลืออยู่บ้างนิดหน่อย เราก็ใส่หัวเป่าเข้าไปทั้งสองข้างนะครับ หันมุมตามแนวยาว ผมเป่าด้วยโหมดมาตรฐานความเร็วประมาณ 60 นาทีนะครับ เดี๋ยวจะลองเป่าไว้แบบนี้ รอบแรกก็ 1 ชั่วโมง ก็จะได้ยินเสียงเบาๆ หลังจากที่เราปล่อยเอาไว้ 1 ชั่วโมงจนดับนะครับ ก็ปรากฏว่ายังไม่แห้ง ยังไม่รู้สึกว่าน้ำลดเลย ก็เลยต้องต่ออีกนะครับ ในการต่ออีกผมต่ออีก 2 ชั่วโมง แล้วก็เปลี่ยนเป็นรอบมาเรื่อยๆ เข้าใจว่าน่าจะสัก 2-3 รอบนะครับ ก็จะมาดูกันว่าหลังจากที่ปล่อยไว้แบบนี้จะเป็นยังไง หลังจากที่พยายามเป่าแห้งรองเท้าคู่นี้จากเปียกเลยนะครับ ซักเสร็จแล้วก็บีบให้น้ำหยดให้หมดแล้วผ่านไปก็น่าจะราวๆ5ชั่วโมงครับ แห้งสนิทนะครับ ด้านในด้านนอก ด้านข้าง ด้านหลังพวกนี้แห้งหมดเลย เข้าใจว่านี่คือเวลามาตรฐานประมาณ 4-5 ชั่วโมง หรือถ้าจะมั่นใจกว่านี้ก็เอาให้นานสุดเท่าที่จะนานได้นะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่า 250 วัตต์ สลับกับ 150 วัตต์ตลอดนะครับ เครื่องนี้ก็ทำงานได้ดีในส่วนของโหมดมาตรฐาน โหมดซ้ายสุดนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของการกำจัดแบคทีเรียหรือลดกลิ่นเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ระดับหนึ่ง ปกติแล้วการดับกลิ่นเนี่ยแนะนำว่าให้ทำเลยทันทีหลังจากถอดรองเท้านะครับ ปกติแล้วเท้าเวลาที่เราใส่ถุงเท้ามาเปียกๆเนี่ยมันก็จะมีความอับความชื้นและมีกลิ่นอยู่ข้างใน ให้เป่าเลยอย่างน้อย 30 นาทีทิ้งเอาไว้เลยนะครับ ก็จะช่วยได้ลดกลิ่นได้พอสมควร รู้สึกว่าโอเคดี แต่ว่าแนะนำไว้ให้เอาไว้ด้านนอกนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นโหมดที่ลดกลิ่นนะครับ โหมดนี้เนี่ยเขาจะปล่อยโอโซนออกมา จะเป็นกลิ่นคาวๆเหมือนเครื่องกำเนิดโอโซนนะครับ ก็แนะนำเอาไว้ระเบียงดีกว่าให้อากาศถ่ายเทไม่ควรเอาไว้ในบ้านนะครับ เครื่องนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งกรณีที่คุณมีเวลาไม่มาก ซักรองเท้ากลางคืน หรือว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยคุณมีเวลาเฉพาะกลางคืนหรือช่วงเช้า ก็ไม่มีแดดนะครับ แนะนำให้ใช้เครื่องนี้ช่วยได้นะครับ ประโยชน์ของเครื่องนี้เนี่ยเน้นไปที่เป่า ลดกลิ่นเป่าแห้งชั่วคราวแห้งเบาๆแต่ถ้าเกิดเป็นกรณีที่ซักหนักแนะนำตากแดดเนี่ยมันได้ผลกว่าแล้วก็ประหยัดกว่าเยอะเลยนะครับก็เอามาฝากเพียงเท่านี้ท่านใดที่มีคำถามสามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ได้เดี๋ยวผมจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ก็เอาสินค้าดีๆจาก Deerma มารีวิวชมนะครับสามารถใช้งานได้จริงเป่าแห้งแน่นอนแล้วก็ลดกลิ่นได้ด้วยสามารถที่จะใช้งานได้ดีทั้งอยู่ที่บ้านอยู่ที่คอนโดนะครับประหยัดเวลาได้ด้วยขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ